สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ใบทองน้องออมทองนะคะ
เอา
วันนี้ก็มารับชมน้องออมทองอาบน้ำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อารมณ์ดีนะคะ
มา
ตัวแดงเชียวค่ะ อารมณ์ดีมากๆเลยนะคะ อากาศไม่ร้อนนะคะ
นอนลง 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 เฮ้ย
ทำไมรุนแรงจังเลยลูก ฮะ
เอาเออ
ทำเบาๆ นิ่มนวลหน่อยสิ นี่ เน่
เฮ้ย
เน่ พ่อดูไม่ได้เลยนะคะ เถียงค่ะ เถียงเก่งนะคะ เด็กอ้วนของเรา พอพูดคำหนึ่งก็เถียงคำหนึ่งนะคะ คำต่อคำเลยนะคะ เขาเรียกว่าเถียงคำไม่ตกฟากนะคะ จะลุกอย่างเดียวเลยนะคะ
เอาเอา
ซนเหมือนลิงเลยเนี่ย
เออ มา บัวเลย เออ เออเป็น เอ๊ะไหนไหม เออ เอา เออ
อ้วนมากเลยนะคะ อ้วนมากๆเลยนะคะ ออมทองของเรานะคะ ตั้งแต่ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ ก็พุงจะถึงดินแล้วนะคะ พุงลากดินแล้วนะคะ
เอา
อารมณ์ดีนะคะ พ่อต้องใช้ตะขอเกาะใบหูไว้นะคะ เพราะว่าอารมณ์ดีนะคะ เดี๋ยวจะเตลิดนะคะ เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวเตลิดนะคะ มีผายลมด้วยนะคะ
เออ เอาเออเอา
เราก็ต้องป้องกันไว้นะคะ ไม่ประมาทนะคะ เพราะว่าถ้าอารมณ์ดีอย่างนี้เราก็ต้องแบบ ใช้ตะขอเกี่ยวหูไว้นะคะ เดี๋ยวจะ เหมือนพี่ พายใบทองนะคะ พี่พายใบทองก็ตื่นตกใจ เสียงรถไถนะคะกับวิ่งเลยนะคะ เพราะว่าพ่อควานเพิ่งจะหายดีเองนะคะ ข้างหลังนี่ตูดเบ้อเร่อเลย อ้วนมากเลยนะ ค่ะก็อาบน้ำให้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็จะพาไปกินหญ้านะคะ ค่ะ ให้กินน้ำเสร็จแล้วไปกินหญ้านะคะ ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ กับช่องพี่ใบทองน้องออมทองนะคะ ให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวจะนำความน่ารัก ความสดใส ความ ทะลึ่งขี้เล่นของออมทองมาฝากอีกนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดินไหม